โอ้ขายี
ทายาทช้างอุดร จอมให้ลูกมหัศจรรย์ พ่วนน่ะหันได้ออกมาข้างนอกอ่ะ มันต้องเบิ่งข้างนอกมันเบิ่งควายนี่ แม่มันปิดสายใดล่ะพอ
จักมันโมโหจักว่ามันเอาแม่มันคือคุ้ยอยู่วันนั้น ทำ ทำมืดทำ มืดไต
ขมือใต้บ่
อืม
เฮีย
น้อยเท่าไหร่พ่อ
โอ้ยแต่เขียวมาให้มือนั่นเพิ่นว่า มาให้ซะพ่อตา ติด
ทายาทช้างอุดร
เดี๋ยวดาวอืม
โอ้ขาใหญ่ดีตัวเนาะ
ก็เลยบอกว่าเท่าใดดอกก็เลยห้องไง
พูดน่ะ
อย่าฟังเลยว่าเสียว เท่าใดพ่อตาเขาเศร้าผู้เดียวจัง
ขายแล้วลวดพ่อ
พี่เบิ่ง
หืม
ขายแล้วลวด
หาง
ใครที่ไปเอาใส่
อยู่น้ำผมขันบ่ดีกว่านี้ผมใหญ่ขา
เท่าใดบัดนี้จัง
ขายรถเจ้าขายตอนใดผมขายให้เท่านั้น
เนี่ย
โอ้ยดี
ให้ไปเบิ้ง
คันบ่ฮู้เราก็บ่ต้องเอา
คันสวัสดิ์คันเอาใส่เขากล้วยแม่แล้วคันมันสิเสื้อนี่คันบ่บอกมันสวัสดีซะก่อนนี่คันมันบ่เฮ็ดผมให้ซื่อ
ให้ไปเบิ้งเรื่อง
บ่แม่นตั้งเว้าคันเราให้อีหลีขายไปเอาตัวน้ำเสียโซ่เจ้าไปเบิ่งเด้อ
ไปเอาโลดน้ำจะโซ่
เอาอีหลีพอบ่แม่นย่อง
ก่อนขึ้นเซิงเนี่ยสวัสดีได้พร้อม
ขายให้เราเจ้าไปซื้อตัวนั้นมาใส่เราวะเนี่ย
เพีย โอ้สูงใหญ่ยาว
ปฏิว่าฮะเดี๋ยว
ตามสไตล์ช้างอุดร
ไปเบิ่ง
เบิ่งข้อนะพูนะ
ตัวนั้นมันใหญ่กว่านี
คือบ่ไปเบิ่งสันเพิ่น้ว่าสิไปเอาตัว
โอ้ย
เพิ่นว่าสิเอาตัวนั้นเป็นห้องแพงเพิ่นเลยบ่ซื้อเพิ่นเลยบ่ว่า
เขาขายล้านหนึ่ง
เขาขายล้านหนึ่ง
มือเนี่ยเขามอบกันนำเบิ่งบ่
บ่ตัวอันเอามาให้บากะเป้แหม เพิ่นมาเว้าอยู่โอ้ยถามเพิ่น
เจ้าขายลวด ตัวนั้นสายเลียด บักหยังก็
ตัวนั่งอยู่เนี่ย
เออบัก สวัสดีอ่ะ
บักเปี้ยวฟ้า
เอองามพอ
แม่เป็นลูกเบิ่มพันล้าน
หู้พร้อมครับ
สืบสายได้ทั้งพ่อทั้งแม่
กันก้อนเจ้าสิเรื่องนี้ วัดดีวัดดี
มันดิคู่วับเลยพี่
โอ้ย
ไปซ้ำตัววันของตารางตัวอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะ
แม่น
บอกคู่มันก็คู่ อันนี้จังว่ามันสำบายย่ำเสื่องแล้วเสื่องแล้วมันก็บ่
ซึ่งจักบาทอ่ะ
มันก็บ่ห้นบ่ห้วยเฮาออกมันก็ปล่อยไปโลดมันแบบบ่ พืชบ่ฟื้อบ่ดึงแม่นผู้หญิงบ่เสื่องก็ได้
ตัวนั่นแสนห้า เว้ย
อืม
ผมห้องอะตัวผมขายให้ เขาน่ะ
เออ ว่าห้องแสนหาเลยอยากอายต่อ
ครับ
ไปแกเลยมาคุ้มใหม่บางนี่ล่ะก็เลยว่าโอ้ย ว่าท่านนั่นดอกไปว่าคิดเลย
วันนี้เขาบัก เขาบักอันแล้วไปเอา เมื่อนี้เขาขายหมดแล้วครับ
ตัวมันออกมาเสื่องอยู่เดี๋ยวนี้
มันขายแล้ว
ที่
ตัวรูปบักเงินดำๆมันบ่บ่
แต่ว่าลูกตัวใดแต่ว่าบ่ทันได้เห็นดอกแต่ว่าที่เอกมานี่ล่ะเมื่อวานว่า กับบักโตวะ
สีผิวก็ดีของเราอยู่หางก็ดี
โตของบักอันออกมานั่นน่ะ
หางก็งามของเราอยู่
แต่เอกว่ามันบ่สู่ตัวของเจ้ามันเบิ่งบ่อิ่มแต่เอกวางสี
กระดูก กระดูก กระดูกใช้ได้
ตัวอันเสื่องอยู่ตัวเนี่ยตัวมันแท่นซื้อตัวขายตัวนี้แล้วมันซื้อมาตัวนั่นมัน มันว่าเบิ่งเบิ่ง
ไว้อีหลีกันมันได้กินยาอยู่ลูก โอ้ยมันสูงกว่าตัวนี้หลาย
มันมันกินไปเที่ยง
โอ้ย
เดี๋ยวเขาก็สิ
เดี๋ยวกูหนึ่งคือกันนี่ล่ะ
เออเขาก็สิเริ่มเที่ยง
เจ้าคู่นึงคือกัน
เดี๋ยวก็ได้
พอตาขี่รถไปเรียนไปเบิ้งรถว่าไม่ได้เอาดอกก็ไปเบิ้ง
เออบ่เบียงดอกอยู่ว่างอยู่
ไปยักเทียไป
บ่เดี๋ยวมันยากบ่ได้ไปไสมาไส
นั่นแล้ว ไปเบิ้ง ว่าขายรถตัวนี้พอตาขายให้เนี่ย
ควายก็ซื้องัวก็ซื้อ
ตัวใดมาก่อนพ่อ
พี่แม่
ข้างในสิ
พี่แม่นี่
นี่ทายาทช้างอุดร
นี่นั่นมาก
ของพ่อเรา
ม่านหมดคือตัวแล้ว
หัวสาวเบิด
นวดสาวหมด
ได้ตัวดีของเราอยู่ดอกครับ
เอา เฮ้ยจะเอาหัวออก